สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบทุกผู้ทุกคนครับผม มาครับอีกคลิปครับวันนี้ เบื้องหน้ารถครับฝนตก เจินเวิร์ดครับพี่น้อง อากาศครับอากาศเป็นไงครับ ฝนตกลิ้นครับเนี่ย ใกล้จะแล้วแล้วผมตากหินคุกอบตครับ ตากให้ข้าเจ้าครับผม พ่อได้ค้าก๋วยเตี๋ยวพ่อได้ค้าปลาทู ฤดูฝน มื้อนี้ก็เพิ่นว่าพายุเข้าครับเนี่ย ที่26ว่าใจมันแล้วมันสิแล้วบ่ครับเนี่ย เหลือบ่หลาย ซอยเชียร์ซอยเป็นกำลังใจให้เด้อครับช่องเกษตรสายฟ้าครับผม เกษตรสายฟ้า Official เฮ็ดซุอย่างซุแนวครับเกษตรเป็นกับเกี่ยวกับเกษตร เลี้ยงรถเลี้ยงผักเลี้ยงนาเลี้ยง ต้นมงต้นไม้เห็นก็ถ่ายไปนั่นล่ะพี่น้อง ชีวิตบ้านๆเนาะครับเนาะ บ่อิหยังมากมายครับ นี่นะครับ เจ้าคุณปู่มากที ตักใส่หกล้อครับ หน้าจอเปียกไว้แล้วพี่น้องฝนดี ฝนรินปล่อยๆครับนี่ยามมื้อเช้า ขณะนี้เวลา10 โมงครับ ฝนกำลังรินใกล้อยู่บ่แห้งคืองวดก่อนครับงวดก่อนแห้งครับ ช่วงเขามาเทหินคุกนะฝนแห้งครับ ลุยฝนเฮ็ดครับ ตอนนี้ ฮอดมื้อตักก็ลุยฝนตักคือเก่าครับ โอ้ยสู้แล้วครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้ชีวิต อาชีพ แบบนี้นะครับ อาชีพสุจริต ส่วนตัวของตัวเองแล้วใคร แล้วแต่ผู้ใดสิเว้าจั่งใดครับผม ผมก็เฮ็ดตามผมสิเฮ็ดแหละครับ บ่ได้สนใจผู้ใดหรอกครับ ผู้ใดมักเว้าก็เว้าไปล่ะครับพี่น้อง บ่เป็นจั่งที่คำเขาเจ้าเว้าก็ แล้วแต่เราบ่ได้เฮ็ดแหมครับ นี่ครับพี่น้อง สงสัยกระบอกนี่ ไหม้แล้ว สีดำๆจักหน่อย นี่นะครับอาชีพรถครับฝนตกจั่งใดก็ต้องสู้ครับผม พออยากมีคือเขาเจ้า แต่ก็ไปได้ส่ำนั้นครับเพราะว่าเขาเจ้ามีมาแล้วเขาเจ้าก็มีพ่อมีแม่เฮ็ดให้นะครับ มีพ่อมีแม่เฮ็ดให้ ไว้มาก่อน ส่วนเราเฮ็ดด้วยลำแข้งเจ้าของเฮ็ดด้วยความรู้เจ้าของ จบก็จบ บ่สูงครับจบแค่ป.6 เขาเจ้าจบปริญญาจบปวสปวส ก็สร้างครับผมจบป.6 เพราะว่าพ่อแม่บ่มีเงินส่ง เราก็บ่เรียนครับต้องไปดิ้นรนหาเฮ็ดงานครับผม ดิ้นรนหาเฮ็ดงานเฮ็ดการสู้ด้วยลำแข้งเจ้าของมา จนมาได้ส่ำนี้แหละครับ จนมาได้ส่ำนี้แหละ อันนี้บ่แม่นรถเจ้าของครับรถลุงครับ มาขับให้เพิ่นรถเจ้าของอยู่บ้าน ขี้คร้านเอาออกครับ มันพอกระเทินครับ บ่พอสิได้หยังดอกครับนี่ แต่ค่าน้ำมันคืนกับค่ากับข้าวกับน้ำที่ใส่ไปแล้วครับ บ่เป็นหยังครับ สู้คือเก่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มันเด้อครับ ช่องเกษตรสายฟ้า Official เกี่ยวกับการเกษตรครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่รับชมรับฟังเด้อครับเด้อ ขอบพระคุณมากครับ